เครื่องมือวัดสายตาที่ The Lens เลือกใช้มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ ตัวแรกจะเป็นเซตนะครับ จะเป็นตัวนี้กับตัวนี้ สองตัวเนี้ยเราเรียกว่า phoropter นะครับ phoropter เนี่ยมีหน้าที่ในการวัดสายตาเนี่ยแหละครับ เราเริ่มจากตาขวาตาซ้ายก่อน มันจะเป็นระบบดิจิตอลก็คือเปลี่ยนจอเปลี่ยนชาร์ตเนี่ยเร็ว เวลาเราเปลี่ยนเลนส์ได้เร็วเนี่ยเราสามารถที่จะหาความชัดหรือความสบายตาเนี่ยได้อย่างแม่นยำมากขึ้น ตัวที่สองนะครับที่จะแนะนำเลยก็คือตัวนี้ ตัวนี้เรียกว่า Auto Refractor นะครับ Auto Refractor เนี่ยจะเป็นเครื่องมือวัดสายตาเลย ออกแบบมาเพื่อวัดสายตาแบบ auto ของร้านแว่นตา The Lens เนี่ยนะครับพิเศษตรงที่ว่าตัวนี้เราใช้เป็นตัวของญี่ปุ่นนะครับและเป็นตัวท็อปด้วย สามารถที่จะวัดค่าสายตาได้ วัดค่าความโค้งกระจกตาได้ด้วย เครื่องมือต่อไปนะครับจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เราเรียกว่า Retino เป็นเครื่องมือที่ใช้แสงส่องเข้าไปที่ตาของลูกค้านะครับ ต้องการความแม่นยำค่อนข้างสูง แสงที่ได้เนี่ยจะต้องตรงนะครับ มันจะได้ correct กับสิ่งที่เราเห็นของเยอรมันนะครับ จะพิเศษหน่อย แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ เราเรียกว่า พี ดี meter นะครับ พี ดี meter ตัวนี้พิเศษยังไงบ้าง ก็เป็นของญี่ปุ่นเช่นกัน ความละเอียดเนี่ยระดับ ศูนย์จุดห้า พี ดี meter เอาไว้เช็คว่าตาขวาตาซ้ายเนี่ยเราห่างกันกี่มิล ดีที่สุดในท้องตลาดแล้วตัวที่เราใช้นะครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับ เป็นอุปกรณ์สำคัญที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นชาร์ตเอาไว้วัดสายตา สายตาเราจะคมชัดที่สุด หรือว่าอ่านแล้วสบายตาที่สุดเนี่ยขึ้นอยู่กับจอจอนี้เลยนะครับ จอตัวนี้มูลค่า สองแสน กว่านะครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมาก เป็นเลนส์นะครับที่จะใช้ทดลองให้กับลูกค้าแต่ละท่าน เราใช้ของ Magnon นะครับ Magnon เนี่ยจะเป็นของญี่ปุ่น ก็เป็นเลนส์เสียบที่ใสนะครับ เลนส์แต่ละชิ้นเนี่ยจะใสมากนะครับใสเป็นกระจก มุมมองที่ได้เนี่ยจะคล้ายกับแว่นจริงมากที่สุดนะครับ นี่เป็นความละเอียดครับ และความแม่นยำการได้วัดสายตานะ เราใส่ใจทุกรายละเอียดครับ ที่ร้านแว่นตา The Lens นะครับ เราตรวจวัดสายตาฟรี สามารถจองคิวครับ ทักเข้ามาได้เลยที่ข้อความ เพราะร้านแว่นไม่ใช่ที่ไหนก็ได้ The Lens เน้นคุณภาพเสมอ